มันเรื่องของทายาทนะการที่เด็กคนนี้จะมีสิทธิ์ได้รับมรดกตามกฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่าต้องจดทะเบียนรับรองบุตรด้วยถ้าไม่จดรับทะเบียนรับรองบุตรเด็กคนนี้จะไม่มีสิทธิ์ได้รับทรัพย์มรดกของเราเลยดังนั้นต้อง
อะไรเลย ยกเว้นถ้าเกิดมีพินัยกรรมก็ยังจะได้
ได้เพื่อว่าพินัยกรรมสามารถให้คนอื่นได้ไม่ต้องให้ทายาทได้พินัยกรรมเขียนให้ใครบุคคลภายนอกได้หมดเลยเขียนไว้เลยเขียนให้เด็กคนนี้ก็ได้วิธีแก้กันเขาอาจจะเขียนพินัยกรรมให้เด็กคนนี้ถ้าไม่จดทะเบียนรับรองบุตรนะแต่ส่วนมากต้องจดทะเบียนรับรองบุตรแต่ลักษณะเหมือนนี้มันก็มีประเด็นหนึ่งสามีภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสอยู่ด้วยกันมีลูกด้วยกันอ้าวเห็นไหมลูกคนนี้มีสิทธิ์ได้รับมรดกของฝ่ายชายไหมไม่มีถึงแม้เป็นสามีภรรยากันอยู่ด้วยกันเนี้ยเพราะไม่ได้จดทะเบียนสมรสเป็นลูกที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายของบิดาแต่เป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายลูกที่ถูกต้องด้วยกฎหมายของแม่ฝ่ายเดียวมีสิทธิ์รับมรดกของแม่เลยแต่ไม่มีสิทธิ์รับมรดกของพ่อเคสนี้มักจะเกิดจากกรณีที่ต่างจังหวัดนะครับรถชนพ่อเสียชีวิตลูกจะไปรับมรดกพ่ออ้าวแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับเพราะตัวเองเนี่ยไม่ได้ถูกจดทะเบียนรับรองดังนั้นนะครับพ่อแม่ที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเพื่อป้องกันสิ่งนี้หนึ่งควรทำพินัยกรรมให้เด็กคนนี้หรือไปจดทะเบียนรับรองบุตรการจดทะเบียนรับรองบุตรไปจดที่อำเภอซึ่งถามว่าจดได้เมื่อไหร่เขาใช้คำว่านับแต่วันที่เด็กเขารู้เรื่องคือถามได้มีความรู้สัก7-8 ขวบ10 ขวบก็ไปจดได้ละแต่ถ้าเด็กเล็กๆเขายังไม่จดนะเพราะราชการเขายังถามไม่ได้ว่าเด็กคนนี้ทำไมเป็นลูกพ่อจริงไหมเป็นลูกของแม่จริงไหมอยาก ใช่ต้องรู้เรื่องด้วยนะดังนั้นเขาจะชอบจดทะเบียนรับรองบุตรกันช่วงประมาณสัก 7-8 ขวบนะครับนี่กรณีส่วนกรณีที่ไปรับเด็กคนอื่นมาเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยถ้าอยากให้เด็กคนนั้นมีสิทธิ์หนึ่งต้องจดทะเบียนรับรองบุตรบุญธรรมเขาถึงจะมีสิทธิ์ได้รับมรดกหรือเราอาจจะเขียนพินัยกรรมยกให้เขาก็ได้วิธีแก้ไข